อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่ป้อมไปลองตัวนี้มานะครับ หูฟังตัวนี้แล้วผมไม่ได้ลองคนเดียวด้วยนะเพื่อนบอกทุกคนว่าดีดีดี สำหรับนักดนตรีเลยมือกลองมือเบสมือกีตาร์เหมาะหมดเลยราคาแม่งจับต้องได้ด้วยครับผมเนี่ย
อันนี้คือในโหมดของเอาไปแสดงบนเวทีแล้ว
ถูกต้องเลยพี่
ถูกไหมสำหรับ In-ear Monitor ดีๆบนเวทีเนี่ยมันต้องการสิ่งที่ป้อมบอกนี่แหละ
ใช่ใช่ อะไรนะอะไรนะ
คุณก็ถอดออกมาก่อนสิ
โอเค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 
Clean Audio คู่นี้ผ่านใช่ไหม
ผ่านเลย In-Ear Monitor รุ่น IE 494เนี่ยผ่านสำหรับนักดนตรีมากๆนะนักร้องถ้าชอบเสียงกลางนะผมเชียร์ตัวนี้
และอีกอันหนึ่งคู่นี้สามารถฟังเพลงแล้วก็ได้รายละเอียดเพลงที่มันครบด้วย
ถูกต้องครับถูกเลยพี่ถูกเลยคือฟังเพลงได้เลย
ถูกไหม ใช่
จริงๆเขาเคลมมานะว่าเป็น In-Ear Monitor บนเวทีสำหรับการไลฟ์การเล่นสดแต่จริงๆผมว่าฟังเพลงก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน
แล้วผมก็ลองเอาไปนั่งแกะเบสตัวเองที่บ้าน
เอาล่ะ
ก็ได้ยินรายละเอียดที่เราเล่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
In-ear Monitor ของ Clean Audio คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเหมือนกันสำหรับคนที่ต้องการ In-ear Monitor ดีๆในราคาที่จับต้องได้
จับต้องได้
และให้ย่านเสียงโทนเสียงที่เรียกว่าครบไปดูกันชัดๆว่าเขาสวยงามขนาดไหนครับ
ผม ได้เลยเจ้า
ถือว่าได้มาตรฐาน In-ear Monitor ที่มีความแข็งแรงนะขั้วต่อแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับน้ำหนักกำลังดีเลย
ปั๊บใส่ง่ายเอียงซ้ายเอียงขวาหน่อยเอียงซ้ายเอียงขวาหน่อย
นี่เลยสองข้างนะครับสายเนี่ยเป็นสายถักแข็งแรงมาก
สุดตีน อัปเกรดมาแล้ว
คุณภาพสายที่วัสดุข้างในนำสัญญาณได้ดีมาก
ดีมากๆ
เป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่ทำให้มีคุณภาพเสียงที่ดีมากๆ
พอดีเลยมันทำให้เราไม่เจ็บหรือว่าแบบ ใส่นานๆแล้วไม่ล้างไง นี่คือสิ่งสำคัญของนักดนตรีนะใส่นานๆแล้วไม่เจ็บหูโลโก้อยู่นี่ โอเคครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่เริ่มต้นจะใช้หูฟัง In-Ear Monitor IE 494 คือทางเลือกของคุณ
วันนี้ได้ลองฟังแล้วแล้วก็อย่างที่ป้อมเล่าด้วย
ครับ ใช้จริงทุกๆงานนะครับทั้งอัดทั้งเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ฟังเพลง
เพราะฉะนั้น In-ear รุ่น
IE 494 Clean Audio
เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางครับผมของก็ดีจริง
จัดไปที่ PSG
ฟังเพลงดีกว่าฟังเพลงก่อน
สบายสบายติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย